บทที่ห้าสิบเก้า คนนี้คงทราบ นลินไม่กล้าเอ่ยชื่อ เขาผู้โชคดี นิดาระงับน้ำเสียง ทั้งที่ตัวเองกำลังเจ็บแปลบผิดหวัง สาโรจน์ผู้ชายคนนั้นชนะใจทั้งนลินและหล่อน สาโรจน์ผู้น่าสงสาร ผู้ที่ภรรยานอกใจ เขากลายเป็นผู้โชคดี น้องสาวของนิพนธ์รักเขา ได้เป็นน้องเขยนายนิพนธ์สบายตลอดชาติ มีทั้งเงินและอิทธิพล คุณนี้คิดว่าคุณโรจน์เป็นคนยังไงคะ นลินบอกชื่อออกมาแล้ว ก็ดีนี่คะ เขาแปลกนะ ค่ะ ก็แปลกบ้าง แต่เขายิ่งเย็นชาแค่ไหน ก็มีเสน่ห์มากขึ้นแค่นั้น นลินรู้สึกตัวเอง ผิดต่อคุณอารตี พวกเขาต้องหย่ากันค่ะ ถือว่านลินแย่งหรือเปล่า ไม่ค่ะ พี่ศักดิ์ทำร้ายคุณโลดก่อน ตอนแรกแค่รู้สึกเห็นใจ แต่พอคบ คุณโรจน์เป็นสุภาพบุรุษ เขาเกลียดพี่ศักดิ์ แต่เขาคุ้มครองพี่พลเต็มที่ โดยไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้อง ผู้ชายแบบนี้หายากนะคะ นลินชื่นชม ค่ะ นลินไม่ได้สังเกตเลย อีกฝ่ายพูดน้อย และเจ็บปวดมากแค่ไหน นลินไม่เคยรักใครเลย นลินอ่านใจคุณโรจน์ไม่ออก เขารู้สึกอย่างไรกับนลิน ผิดกับผู้กองที่แสดงออกเด่นชัด ผู้กองรักคุณนลิน ถึงขนาดมาเป็นบอดี้การ์ด เพราะอยากอยู่ใกล้ชิดคุณ นลินเห็นใจเขาเหมือนกันค่ะ แต่คุณนลินไม่ได้รัก ค่ะ ไม่รัก ปัญหามันอยู่ตรงนี้ และที่สำคัญ จิตใจของคุณโรจน์คิดยังไงกับนลิน คุณถามสิคะ คุณนิดาถามแทนได้ไหมคะ ให้นี้ถาม ค่ะ ถือว่าช่วยนลิน อยากรู้ใจเขาจริงๆค่ะ นลินยิ้มอายๆ คนที่เคยมั่นใจอย่างนลิน พอเจอความรักกลายเป็นขาดความมั่นใจ ถ้ามีโอกาสนี่จะถามให้นะคะ นิดาเศร้า เศร้าเหลือเกิน ดูเหมือนว่าชีวิตคู่กำลังลงตัวแบบไม่มีความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง หล่อนต้องแต่งงานกับนิพนธ์และนลินคู่กับสาโรจน์ สาโรจน์คุณรักใคร คืนนั้นในอ้อมแขนของคุณราวกับถ่ายทอดความรัก ฉันหลอกตัวเองหรือเปล่า อย่างน้อยคุณต้องมีใจให้ฉันบ้าง สาโรจน์แปลกใจ ต่อศักดิ์นำฝรั่งคนหนึ่ง สูง ผมทอง ถือกระเป๋าเอกสาร ท่าทางเป็นนักธุรกิจเข้าไปพบนิพนธ์ และบอดี้การ์ดทุกคนก็เชิญให้ออกจากห้องก่อน ต่อศักดิ์แนะนำเพียงว่าเป็นเพื่อนมาเยี่ยม เพื่อน ไม่น่าจะใช่เพื่อน กระเป๋าเอกสารค่อนข้างใหญ่และดูหนัก สาโรจน์เดาของภายใน เงินสินค้าตัวอย่างของผิดกฎหมายหรืออาจเป็นเอกสาร เงินสดกับของผิดกฎหมาย ของผิดกฎหมาย นอกจากฝรั่งที่มาพร้อมต่อศักดิ์ทางนั้นก็มีบอดี้การ์ดผมทองประกบมาด้วยอีกสองคน เพื่อนมาเยี่ยมเพื่อน ทำไมต้องไม่ต้องพามาหลายคนหรอก ครู่หนึ่งฝรั่งเดินออกมาสาโรจน์เฝ้าสังเกตกระเป๋าหิ้วเบาลงทันทีสังเกตจากตอนแรกที่หิ้วเอียงตอนนี้เดินตัวปลิว กระเป๋าเปล่าเหรอ ของในนั้นล่ะ อยู่ในห้องคนป่วยสิท่า สาโรจน์เก็บความสงสัยไว้จนวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันหยุดเขาไปทำงานที่บริษัทและพงแวะมาเยี่ยม พงอยากพบแกพอดีสาโรจน์บอก เออจะถามเรื่องยายรัฐใช่ไหม รัฐฝากแกดูแลกันไม่ห่วงหรอกแต่การสงสัยพฤติกรรมของคุณนิพนธ์ พงขยับตัวทันทีตาโต เป็นไงทางการกำลังสงสัยนายนิพนธ์จะพัวพันกับการค้ายาเสพติดติดต่อกับพวกอิตาเลียน กันถึงมีข้อมูลมาให้แก สาโรจน์เล่าถึงนายนิพนธ์ติดต่อกับคนต่างชาติ กระเป๋าใบนั้นอาจเป็นเงินสดหรือยาเสพติด สาโรจน์ตั้งข้อสังเกต พงดีดนิ้ว เสียดาย ถ้าเห็นนะ คนของมันเยอะแยะกันทำอะไรไม่ได้ จะต้องมีการติดต่อกันอีกแน่ อีกฝ่ายพยักหน้าช้าๆแกต้องใจเย็น กันรู้แกแค่ดูห่างๆเถอะแค่นี้แกก็เป็นพลเมืองดีแล้ว สาโรจน์แค่นหัวเราะ พลเมืองดีอย่างกันถูกลอบทำร้ายจนป่านนี้ยังจับใครไม่ได้ พงหัวเราะแห้งๆ ก็เพราะกันไม่ใช่คนสำคัญและคนดัง สืบให้ถึงต้นตอแกจะทำเองไม่ใช่เหรอ ใช่ กันเจอไอ้หัวล้านแล้ว คนสั่ง ก็เหลือแค่ไอ้ศักดิ์หรือคุณนิพนธ์คนใดคนหนึ่ง ถ้าเป็นนายนิพนธ์แกจะยังเป็นบอดี้การ์ดมันเหรอ สาโรจน์กำมือแน่น กันจะคิดบัญชี แตกหักแน่ ต้องแตกหัก แสดงว่าแกจะเลิกเป็นบอดี้การ์ด กันจะทนให้ถึงที่สุดแค่นั้นแหละ พงหัวเราะชอบใจ วิเศษแกจะได้มาเป็นนักธุรกิจช่วยงานคุณอาพิชัยเต็มที่ สาโรจน์โค้งศีรษะ กันยังสับสนกับอนาคต ช่วยงานพ่อตาแกก็ดีแล้วแกเรียกอะไรนะเออลืมไปไม่ใช่พ่อตาแก กันช่วยเฉพาะกันสงสารท่าน ถ้าแกรู้จักใจอ่อน สงสารคนแก่ กันชอบใจจริงๆ เรื่องน้องสาวแกน เขาเปลี่ยนเรื่อง เป็นภาระกับแกหรือเปล่า ไม่เลย น้องสาวแกน่ารัก เหมือนน้องกันแท้ๆ แล้วไอ้ศักดิ์มันไปกวนยายรัตไหม บ่อยมาก พงตอบทันที กันขวางไว้หลายครั้ง โชคดี รัตไม่หลงความหรูหรา ของกำนันที่ไอ้ศักดิ์นำมากำนัน เธอไม่ยอมรับ รัตสมเป็นน้องสาวกัน แต่ไอ้ศักดิ์น่ะสิ ไม่รู้มันคิดอะไรของมัน ตามตื้ออยู่ได้ สาโรจน์เม้มริมฝีปาก มันจงใจจะเอาชนะเรา อารตีคนหนึ่ง ยังไม่สาแก่ใจหรือไง สำหรับทิพรัตน์เขาต้องปกป้องเต็มที่ ฝากด้วยนะพงษ์ ถ้ามีเวลาดูแลน้องสาวกันด้วย ฝากเพราะไว้ใจเพื่อน ฝากฝากเพราะหวังว่าพงษ์จะดูแลน้องสาวเขาได้ชั่วชีวิต อาทิตย์หน้าผมจะออกจากโรงพยาบาล และเดือนหน้าก็แต่งงานกับนิดาเลย นิพนธ์กล่าวกับคุณประเสริฐ ท่านแวะมาเยี่ยมว่าที่ลูกเขย นิพนธ์รอจังหวะ เพราะภายในห้องมีสาโรจน์ยืนอยู่ด้วย พูดเกี่ยวกับนิดาต้องให้สาโรจน์ได้ยิน คุณประเสริฐหน้าบานด้วยความยินดี ท่านจะได้เป็นพ่อตาของนิพนธ์ ปัญหาทุกอย่างลงตัวทั้งเงินทองและชื่อเสียง คุณนิพนธ์จัดการได้เลยครับ ผมไม่ขัดข้อง นิพนธ์อมยิ้มเหยียดปาก คุณอาไม่ขัดข้อง คุณนี้ล่ะ นิดาเงียบงัน นิพนธ์เกลียดนักกิริยาเช่นนั้น เงียบงันเป็นเชิงปฏิเสธชัดๆ คุณประเสริฐรีบตอบแทนลูกสาว ลูกสาวผมเป็นช้างเท้าหลัง พร้อมจะก้าวตามสามี คุณพลไม่ต้องห่วง คุณอาจจะเรียกร้องอะไรบ้าง ลูกสาวเป็นแก้วตาดวงใจของผม ผมไม่เรียกร้อง ขอให้แกมีความสุขก็พอครับ แน่นอน เป็นเมียนายนิพนธ์ต้องมีความสุขตลอดชีวิต นิดาสบตาสาโรธ สาโรธเมินหน้าหนีทันที ขรึม สำหรับเขา นิดาเป็นดอกฟ้า เขาต้องหักห้ามใจ นิพนธ์มีพร้อมทุกอย่างกว่าเขา ลูกสาวผมเป็นคนโชคดี เดือนหน้าแต่งแน่นอน หลังจากที่เคยเลื่อนมาครั้งหนึ่ง ต่อไป นิดาต่อไปจะไม่เลื่อน นิดากลืนน้ำลายยากเย็น เราต้องไปถ่ายรูปแต่งงานกันก่อน นิพนธ์บอกกับนิดา นิดาใจหาย เกี่ยวกับแต่งงาน ล้วนแต่ทำให้ตนเป็นทุกข์ แต่งงาน แต่งงาน นิพนธ์พูดเสมอเรื่องแต่งงาน แต่ไม่เคยจริงจังและขึงขังเท่าครั้งนี้ หรือหล่อนไม่มีทางเลือกอีกแล้ว รัฐ รัฐ ทิพรัตน์มองตามเสียงเรียก หลังจากหล่อนเลิกงานและเดินออกมาจะไปขึ้นรถประจำทาง พี่ศักดิ์ พี่มารับ ทิพรัตน์มองไปรอบๆ หล่อนกำลังหาใครคนหนึ่ง ต่อศักดิ์เดาได้ทันที มองหาพงษ์เหรอ เออ ทิพรัตน์ยิ้มแห้งๆ พงษ์มารับหล่อนบ่อยๆ แต่ก็ไม่ได้มาทุกวัน ส่วนต่อศักดิ์หลายวันจะแวะมาครั้งหนึ่ง และบังเอิญเผชิญหน้ากับพงษ์ทุกครั้ง และทุกครั้งทิพรัตน์จะไปกับพงษ์ พี่ชายที่หล่อนแอบรักมาตั้งแต่รุ่นเป็นสาวรุ่น ทำให้ต่อศักดิ์ผิดหวังเสมอ เขาผิดหวังแบบมีแผน วันนี้โชคดีไม่เห็นพงษ์ เอาละจะไม่ยอมปล่อยให้เหยื่อรอดไปได้เด็ดขาด วันนี้เขาจะขย่ำเหยื่อ รวบหล่อนเป็นเมีย จะดูหน้าไอ้โรจน์มันจะคลั่งตายไหม ถ้าไม่ได้ทิพรัตน์เขาจะเป็นฝ่ายคลั่งตาย ไม่รู้เป็นอะไร อยากเอาชนะไอ้โรจน์ทุกอย่าง ทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องผู้หญิง เขาไม่มาหรอก ต่อศักดิ์บอก หล่อนยังเหลียวมองรอบๆอีกครั้ง พี่พงษ์ไม่มาแน่แล้ว เพราะพี่พงษ์จะมารอหล่อนเลิกงาน ค่ะ ไปกับพี่นะ ไปไหนคะ ทานอาหารเย็น แล้วพี่ไปส่งถึงบ้านเลย ไม่ได้ค่ะ รัฐต้องกลับไปทานข้าวที่บ้าน ขึ้นรถคุยกันก่อน แต่ว่าเร็วเถอะ รถจอดนานไม่ได้ เดี๋ยวเจอใบสั่ง คือ ลังเล ไปเถอะ แล้วจึงมือหล่อนไปขึ้นรถ ทิพรัตน์จดจำคำพูดของพี่ชายกับพงษ์ได้ทุกถ้อยคำ ห้ามไปกับต่อศักดิ์ แต่หล่อนเกรงใจ จะปฏิเสธก็ปฏิเสธไม่ออก อึดอัด ความเกรงใจทำให้หล่อนขึ้นมาอยู่บนรถ ส่งรัฐกลับบ้านเลยนะคะ หล่อนบอก ทานข้าวกันก่อนสิ รัฐกลับผิดเวลา คุณแม่จะเป็นห่วง จะไม่ให้ผิดเวลา แต่ขึ้นรถเมล์กลับบ้านต้องใช้เวลาไปทานอาหารกับพี่ และนั่งรถเก๋ง รับรองเร็วมาก เวลาไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก เร็วมาก ต่อศักดิ์ขับรถเร็วมาก เคยชนแล้วก็ไม่เข็ด ทิพรัตน์รู้สึกหวาดเสียว ขับแซง ขับปาด หล่อนกำมือแน่น ช้าๆก็ได้ค่ะ ต่อศักดิ์หันมาขำ กลัวเหรอ ค่ะ ช้าก็ได้ ช้าลงนิดเดียว และต่อมารถก็จอดหน้าภัตตาคาร ต่อศักดิ์คุ้นเคยกับสถานที่ดี ตั้งแต่คนเปิดประตูจนเด็กเสิร์ฟ ล้วนทักทายและยกมือไหว้เขาอย่างนอบน้อม ทิพรัตน์สวมชุดข้าราชการ รู้สึกตัวลีบเกินไป เมื่อเทียบกับความหรูหราของสถานที่ มาสิ ไม่ต้องกลัว ต่อศักดิ์จูงมือหล่อน พี่ศักดิ์ ทานอาหารอร่อยๆก่อน แล้วส่งกลับบ้านนะจ๊ะ เขายิ้ม มิได้แสดงพิรุธอะไร สั่งอาหารมากมายสำหรับตัวเองและหล่อน ทิพรัตน์ทานน้อย ต่อศักดิ์ดื่มมาก คืนนี้หล่อนหนีไม่พ้นเขา แต่ดูเหมือนวันนี้ดวงของทิพรัตน์ยังรอดพ้น เสียงโทรศัพท์มือถือของเขาดัง เขารับโทรศัพท์จากพี่พล พี่ชายเรียกตัวเขากระทันหัน ครับครับผมจะรีบไป เขารับปากนิพนธ์ เหยื่อรอด น่าเสียดาย แต่ไม่เป็นไร โอกาสหน้ายังมี เขาต้องทำให้หล่อนไว้ใจก่อน ดังนั้นจึงพาหล่อนไปส่งบ้าน แสดงบทบาทเป็นพี่ชายที่แสนดี จบบทที่ห้าสิบเก้า โปรดติดตามตอนต่อไป